อ่ะเอา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เออมื้อนี้มาให้ทำอะไร
เก็บ
เก็บผักคือจึก นี่ก็เนี่ยผัก
เอาไปนั่งให้หมดเลยไทย ใช้เวลาไทยมันไปเรียน
นะฮะ ถ่ายว่าถ่ายถ่ายถ่าย
เลยแค่แค่
อืม นะครับพี่น้องน้องเป้าน้องแสงน้องหมวยนะฮะ ก็น้องเก่งแล้วก็ อย่าลืมขลำคนนะฮะก็ คือมาเก็บผักงาผักคือจึกเนี่ยนะฮะก็ผักอ้อยๆเยอะนะแต่ไปแกงใส่
โลย
หมดแดงหรือว่าชะอมสดๆนั่นคือ
ก็เลยวันนี้ ไหน
โคตรแซ่บเลยนะฮะพี่น้อง อ่ะเก็บเลยเก็บเลย ฉันเปลี่ยนหนาหน้าเนี่ยนะไม่ยังกับใครในตลาดเลยนะ แล้วก็จะไปแย่ไข่มดแดงนำพี่น้องเนาะว่ามันจะ อยู่ตรงไหนนะครับเพราะว่าไข่มดแดงก็จะหมดยุคหมดสมัยของมันแล้วมันก็จะ ไม่ได้กินกันนะคะพี่น้อง นี่ฮะ
ทำให้หูได้หาเลย
พอหลามัวเจอนั่นนะก้นเตียนบอกอันให้ลามือไกลน่ะให้แหวกมือให้ฮอตเฮือนมันนี่น่ะ นี่ฮัลโหล มวนเป็นคนขึ้นล้านนะ อยู่ห่างตัวเองซะหน่อย เอาห้ามน้ำไม่เมื่อเพเพกันนั่นน่ะ นะฮะไม่ใช่ว่า เอามาแล้วนะคนเล่าหมู่บ้าน ดูซิมือของมนเนี่ย เอามดแรงมันก็เลยเป็นอย่างนี้นะฮะ
น้าป้าเขาให้หูหอมหูหอมหางอยู่เหรอ
คือ ตอนนี้บรรยากาศนะคะพี่น้องเนาะมันก็ฝนก็เลยปล่อยๆนะครับก็เดือน เดือนห้าเดือนหกแล้วนะครับ
โห
นี่
ใจกว่านั่นระวัง
มันก็อยากให้พี่น้องได้เห็นนะคะก็ฤดูหน้าจะหน้าฝนแล้วก็ฤดูหน้าแล้ง หน้าหนาวนะฮะมนก็เลยถ่ายให้พี่น้องดูนะหลังจากว่ามนยังไม่ยังเข้าไปประเทศไทยไม่ได้นะฮะมนก็เลยถ่ายบรรยากาศแบบนี้ให้พี่น้องดูนะครับยังไงก็ถ้ารัก ก็กดไลค์ถูกใจกดแชร์ให้มนเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปเลยนะครับเนี่ย ทุกคนตอนออกมาจาก ตอนออกมาจากหมู่บ้านก็คือแบบมีมีฝนแบบปล่อยๆนิดนึงนะครับก็เลยใส่หมวกกันมาเตรียมกันหมดเลยนะครับพี่น้องดูสิ อันนี้พักคือเจิกเนี่ยนะแต่ไม่รู้ว่าประเทศไทยมีหรือเปล่านะครับ หากินตามป่าตามเขานะฮะนี่คือเป็นป่าต้นสนของบ้านมนนะครับพี่น้องเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะไปหาไข่มดเลี้ยงกันต่อนะครับ อ่าเลี้ยงหลังจากน้องๆเขาเก็บผักเรียบร้อยอย่างเงี้ยนะฮะ นะครับพี่น้องมุดชมนะครับหลังจากเอาผักขึ้นจากเสร็จแล้วเอามุด
แพ้
เอามุดเลี้ยงฮะ ไม่ไม่ไม่วางคือเมื่อกี้นู้น
มันจริง
ไข่มดเลี้ยงอ่ะขึ้นก่อนนะ
ดีเจมาก
กลับมา นี่ครับพี่น้องไข่เนี่ยมีข้างล่างนะครับ เห็นไหม แต่ว่ามันตอนไหนตอนไปเอามีออกอะขึ้นเลย ในห้องที่สองนะพี่น้อง มันมีไข่หรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวมารอลุ้นคุณดูว่ามันจะมีไข่หรือเปล่านะครับ ไม่มีแต่ ผมไม่อะไรกลัว มีห่วงเหมือนกันนะ เอาดูดูดู นี่นะน้องน้องน้องยาดู ว่าจะมีไข่หรือเปล่านะครับ โอ้โห มันมีด่ะ
นี่
มีเหรอ
ทำเธอไพ่ลา
ขึ้นมา ไข่นั่นแหละ มาก็แม่ แม่ ทำที่ไข่แล้วก็ถ่ายแล้วนี่
แต่ไม่มาหรอก
เออ เดี๋ยวหมดส้ม อันลงมาเป็นมักเลยนะ
โลไข่มึงตัว
เนี่ยเปียกนี่ เปียกน้องออกอีนะ
ไม่แตกไม่แตกไม่แตก
ไหนดูดิว่าอะไรเยอะไหม ที่มันเป็นคนไทยนะครับ นี่ครับ ไข่มดแดงนะฮะแล้วก็ไปหาต่อผู้เหลือไม้มันหักเอาไม้มันหนักเกินไปแล้วก็อีกอย่างมันมาทำเป็นช่อง ช่องฝักแล้วที่นี่มันก็เลยหักไปเลยนะครับไป ไปไหนกันต่อ
ขโมยเฮา
หาด้วยกัน ช่วงนี้ปิดเทอมนะครับปิดเทอมสองเดือนก็เลยพาเด็กมาเที่ยว มาเที่ยวไม่ใช่มาหาอยู่หากินนะครับ ต้องหาของให้พี่ลาของขึ้นมั่งคุณนะ กว้างก็ตีนะหรอกว้างก็ ยิบนี่แหละ กว้างหลังก็มี อะไรให้ เมย์ก็กัดไปตามทางเลยครับ
ใจ
นะครับพี่น้อง
มามา
ลังมดแหลงเนี่ยฮะ
เจ็ด
กล้องหลังก็เนี่ยเตรียมก็จะไป ฮัลโหล
พี่อ่ะ
ของมีเมีย
เสีย ถึง มีแต่มีเมีเนี่ยเออว่า
เดี๋ยว
เอามาเขาเดี๋ยวมันผ่ากับปอมะ
เอาป้องหาฮัลโหล เอ้
ไปเนาะ
พะนะแล้วก็ลักออกมาเลย เนี่ยนะฮะสาวเกียงเขาเนี่ยเป็นน้องสาวเบาปังเขาดีก็เขียนหรือเปล่า มันภายน่ะผ้านั่นน่ะละปังน่ะ
มันดีเนี่ย
เออ พยายามเหรอ อันนี้ สาวป้อเขาเป็นคนพัดนะฮะ อาจจะไม่มีแต่ว่าเด็กๆก็อยากจะแบบอ่าลองดูอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอาจจะเป็น เดี๋ยวลองมาเจาะดูดิเจาะดูตรงไหน
ต้นตัวหนอนไม่เมฆ
มีเหรอ
เรารีบลอยเก้าอี้
อ่ะ ต้องแค่ดูว่ามีหรือเปล่า อ่าลองเจาะดูไว้ก่อนนะ ว่ามีหรือเปล่า แต่ว่ารู้สึกว่าอาจจะไม่มี นะ
นี่
เออนั่นไม่มีนะครับพี่น้องมีแต่แม่นะฮะ ไม่มีไข่นะครับแล้วในมนก็จะขึ้นไปตัดเอา
ไถมาป้ามน
ลองลองมดนะคะดูเยอะแยะไปหมดเลย เดี๋ยวลองดู
มีเจ็ดพง
ลองดูว่าจะไล่หรือเปล่านะครับพี่น้องแล้วว่าจะมี จะมีลูกหรือเปล่านะครับแล้วมนไป ครับพี่น้องที่นี่ก็ได้หมดชมพ่อเกียงแล้วนะครับจะ กลับบ้านกันแล้วนะฮะลูก
พ่อเจ้า
ไอ้ป้องเออมาหันมั่งนะอีกนะลูก ให้หันเปียได้เออ กะ ขึ้นนึกกุ้งอ่ะ ขึ้นนึกกุ้งห้างหมี ให้พวกแกงนะครับผักก็ได้ มดแรงก็ได้แล้วครับพี่น้องเราไปแกงผักกัน นะครับ ป่าต้นสนนะครับป่าเห็ด แต่ตอนนี้เห็ดยังไม่ไป เห็ดยังไม่มีฝนยังไม่ตก ก็เลยไม่ได้กินเห็ดเลยครับพี่น้อง เด็กๆก็หมออยากจะไปเที่ยวป่ามันก็พามา ไปหาผักหาอะไรนะครับ หาในไฟไม่ป่า มันก็เลยเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ